ก็ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ไพศาล Channel นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่ ยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าป่ะ นะครับ วันนี้ก็ตื่นมา ตัดหญ้าบริเวณ หน้าทางเข้าบ่อน้ำ ดื่มน้ำใช้นะครับ วันนี้หญ้ามันขึ้น ขึ้นไวมากครับเพราะว่าเป็นหน้าฝน ดูสิครับน้ำ โอ้โห ตอนนี้ยังตัดไม่ถึง บริเวณที่ ที่จะมาตั้งใจตัดนะครับเพราะว่า ยังตัดบริเวณด้านหน้าฝั่งนี้ ทางเข้าให้มันดูโล่งนะครับ ว่ามันรกเหลือเกินนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับระดับน้ำโอ้โห เราไม่รู้จะป้องกันวิธีแบบไหนครับ ได้แค่ป้องกันไม่ให้ พวกแมลงอะไรต่างๆนะครับ แมลงอะไรต่างๆเข้าไปข้างในบ่อนะครับ แล้วก็เอาแสลม ขังไว้รอบบ่อนะครับ ขังไว้รอบบ่อนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ผมจะพาไปชมน้ำชลประทาน ที่กำลังมีระดับน้ำที่สูง สูงขึ้นมากครับ แล้วก็นา นาข้าวของพี่สาวครับ กำลังแตกหน่อนะครับ ดูสิครับ น้ำหนักข้าวก็คงจะโอ้โห ล้นครับอัตราเลย ข้าวมันถึงได้หัก ต่อไปจะพาไปชมน้ำชลประทานนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งน้ำในคลองนะครับ ที่ กว่าจะมีน้ำไหลมาได้ครับต้องใช้เวลาครับดูครับ ก็มีปลา มาอาศัยกัดกินวัชพืชนะครับประมาณนี้นะครับ ดูระดับน้ำครับพี่น้องโอ้โห ฝั่งทางทิศตะวันตกนะครับ ระดับท่อน้ำที่เขาใส่ เป็นท่อระบายนะครับ อืม เป็นแหล่งนะครับตอนนี้เป็นแอ่งนะครับ ทางมันไหลไปอย่างนี้นี่หว่า ทางมันไหลไปฝั่ง ฝั่งปากท่อฝั่งนู้นครับ ฝั่งอ่างเก็บน้ำครับ ฝั่งทางนู้นก็จะมีเอ่อ กระแสน้ำครับไหลไปทางนู้นครับกระแสน้ำ ไหลไปฝั่งอ่า ท่อสูบน้ำประปานะครับ อืม ระดับน้ำของชลประทาน เวลเวงนะครับ ดูสิครับ ระดับน้ำในขณะนี้นะครับสดๆนะครับ พายุหมาเหล่านะครับ ไม่รู้จะหมดหรือไม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนอีกนะครับ ดูสิครับดูแต่กระแสน้ำก็รู้เลยว่า กำลังไหลไปฝั่งโน้นครับ อืม นี่ยังมีปลาอยู่อีกเหรอ นะครับยังมีปลาอยู่อีกครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ